มีแต่คนเทพ
อืมไม่ถนัดสักคนหรอก
เทียบที่ไหนอ่ะ
ส่วนมากจะเล่นจู่โจมกัน
ไม่ใช่ส่วนมากจะสไนรัวกับ ค่อยสไนรัวทันดีเอสไอไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ
อืม
อื้อหือปืนท่านเลย
ระเบิดก็ใช้ไม่ได้นะ ไม่มีระเบิดยิงอย่างเดียว
ฮะ
หมุนจำลองใช้ได้ เฮ้ย โอ้โห
อะไรจ้าอะไรจ้าอะไรจ้า
ขอยิงนะครับไปละ
อะไรจ้าอะไรจ้า
แค่โดนผมยิงมาเทพอะ
ผมเองผมเอง
วิ่งไล่กันเดี๋ยวผมยิงซะเลย เออ ปืนขั้นถึงเก็บเสียงอีกผม
โอ
เอายิง้ได้เหรอใครเนี่ย อ้าวโดน
ผมยิงเสียผมยิงเสีย ยิงไม่ได้ก็เสียเปล่า
เกิดไกลกันยังวะ
โอ้
ท่านนั่งนั่งทำอะไรตรงเนี้ย
เล็งกำลังเล็งอยู่
เล็งใครเล็งใครเล็งใครเล็งผมเหรอ ไม่มี ไม่มีดวงตานี่ ถ่ายไม่ออกเลยเว้ย
นี่สไนหมดคุณค่าเลยเนี่ย
อะไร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 
โอ้ยโดนเสียบ
อะไรอะไร
ผมไม่ถนัดจริงๆอ่ะเอาปืนลั่นปืนสั้นไล่ยิงดีกว่า เฮ้ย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  อ่ะจริงๆดิจริงดิไม่เห็นผมจริงดิ
ไม่เห็น
เออยิงแล้วกัน โอ้เจอหน้ากันอยู่ไม่เห็นกัน
ไม่เห็นเน็ตผมไม่ดี
โอเค ผม
เมื่อกี้ตอนที่ผมเสียท่านผมยังเห็นท่านแป๊บได้เลยเน็ตผมไม่ค่อยดี
โอเค
อยู่ไหนกันวะค่อยยังไม่ยิงสักตัวเลย
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มี Discord นี่หว่าท่านตาย
ไปไหนอีกอะ
ท่านตาย ไอเอ็นทีเนี่ยมีมีมันให้มาแล้ว
เอา
อะไรอะไรอะไร
ท่านชอบเสียบจังเลยนะเนี่ย
เอายิงยิงไม่โดนก็เสียไปก่อนละครับ
โอ้โหย อ้าวท่านตายยิงใครไม่ได้เลย วิ่งไล่เฉียบเหมือนท่านมหาเทพดีกว่าไหมเนี่ย
อืม ไม่ไม่ไม่ ไม่เห็นค่อยหรอกค่อยอยู่ไกล
อืมอยู่ไหน
ถึงว่าอยู่ไกลแล้วยิงใครไม่ได้
บอกหน่อยอยู่ไหนเนี่ย
ไม่บอก
เฮ้ย
เออไอ้นี่มันจะชวนเล่นหน่วยนั่น
ฮึบโอ
ชวนเล่นก็เล่นนี่ครับชวนเล่นก็เล่นนี่ครับ
้ ผมยิงท่านเลือดเลือดกระจายแล้วเนี่ย
เล่นไหมล่ะ อ้าว
ทำไมไม่ตายอ่ะ
ผมถึงตัวก่อนปืนขั้นหนึ่งก็อย่างเงี้ยท่านเอาอะไรมากมาย
ไม่ไม่ไม่ผมเอาปืนขั้นเจ็ดยิงเลือดกระจายเลยเมื่อกี้
ท่านตายท่านตายเพิ่มเพื่อนยังไงท่าน
โอ้โห
Discord
Add add friend ไงท่าน add friend
ตรงไหน
กดคลิกขวาที่ที่
มาดวลกันมาอ้าว
อืม
ตายซะแล้วโอ้ว่าจะดวลซะหน่อย
อยู่ไหนอะท่านบอกผมหน่อยดิ
แม่นจัง
บ้านตรงข้ามครับ
ตรงข้าม
ไม่ได้แม่นหรอกท่านโยกมาเองท่านโยกมารับกระสุนผมเอง
เฮ้ยได้ยินแต่เสียงใครยิงผมอ่ะ
ใครอะไร อะไร อะไรโอ้โห
ลายยิงหัวเลยนี่มา
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นผมละ เอายิงก่อนละเอ้ย
โอ้ ไม่โดนหวะเมื่อกี้เจอไม่โดนยิงก่อนเลยไม่โดน
เอ้า เอ้าผมยิง
อะไรอะไรอะไร
ยิงท่านตายเหรอไม่ใช่ยิงมหาเทพเหรอ
อะไรคนละคนคนละคนคนละคน
โอ้ย อืมจำ เดี๋ยวผมต้องมาไล่ยิงมหาเทพไม่ยิงท่านตายอ่ะ
อะไรเห็นเห็นเห็นสายแว่นเหมือนกันเหรอ
เออ
เห็นสายแว่นเหมือนกันเหรอไม่ใช่นะ
เฮ้ย เอ้าโดนใครเอาท่านตายยิง
เอ้าโดนสองเลยเอ้ยเอ้ย
อ้าวโดนหมดเลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ขอยิง อ๋อ
ตายก่อน
ผมเก็บเสียงอ่ะเนี่ย ไม่แรงเลยยิงตั้งนานแต่จะตาย
เออดีแหละ
ไม่เผยตำแหน่งพอ มหาเทพอยู่ไหนเนี่ยบอกหน่อยดิ
ข้างหลังท่านเนี่ย
ว้าย ตกใจหมด
ไหนโอ้โห ตาย
ให้คอยยิงมั้งเหอะคอยเพิ่งได้ยิงเนี่ย
ไหนเห็นวิ่งมาแป๊บๆ มากำลังดวลกับใคร
อยู่ผมอ่ะโอ้ยโดน
มาตาตายอย่าเพิ่งหนีมีคนดวลอีกมีคนท้าดวลอีกอย่าเพิ่งไปเออ
เดี๋ยว ไหนดวลเหรอท้าดวลเหรอ ท้าดวลเหรอมา
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปอย่าไปไหน
เขาตั้งหลักเขาตั้งหลักอยู่
อ่าตอนหน้าข้างหน้าเลยท่านมา
อยู่ไหนกันเนี่ย
หน้าไหนหน้าไหนบอกมาเอ้า
นี่ข้างหน้านี้นี่
นี่ไง นี่ไง
นี่ไง
อยู่ไหนกันเนี่ย
นี่ไง
หาไม่เจอ
ที่เดิมที่เดิม
โอ้ยอยู่
เจอมา
อยู่ไกลแล้วอยู่ไกลแล้ว
ผมอยู่ที่ท่านตายเมื่อกี้เนี่ย
ผมทำไมมาเกิดไกลกันไกลจังเนี่ย
มาคนคนละหอคอยนี่มาเล็งคนละหอคอยเนี่ยอยู่ทางนู้นมา
ไหนอ่ะ
นี่ไง
ก็ยิงอยู่ข้าง
อ๋ออ๋อ
นี่ไง
หลังนี้
อ๋อ
คนละหอคอยนี่ไงก็บอก
อ้าว ยิงยิงผมแล้วเนี่ย
เอออยู่คนละหอคอยเนี่ยอยู่เนี่ย
อ่าเหรอเหรอ
อยู่ฝั่งนู้นไงอยู่ทางนี้ไง
อ่า นั้นเหรอนั้นเหรอ
ดวลความแม่นกัน
ตรงนั้นเหรอ
ตรงไหน
ตรงนั้นเหรอไหนวะ
หมายัง หมายังหมายัง
มองหาหาไม่เห็นผมอยู่แถว
ยังไม่มาท่านยังไม่มายิงก่อนเอ้า
อยู่แถวระเบียงเนี่ยอยู่แถวระเบียงเนี่ย
ไม่โดน
เบียงไหนเบียงไหน
เดี๋ยว
เบียงแถวแถวนี้แหละ
เบียงไหน
<laughs>
เบียงไหนเห็นแล้วเหรอ
ผมไม่เจอเอาผมไม่เจอผมไม่เจออยู่ไหนวะ
เห็นแล้วนะ เบียงไหนบอกว่าเบียงไหน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เบียงเฮ้ย
ยังอยู่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมมามา
เอ้ยผมยิงไม่โดนสองนัดเลย
เบียงไหน
อ่าที่เดิมที่เดิมมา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 
มาอยู่ไหน มาโอ้ย
มา
เอาตายแล้วเหรอ แล้วผมจะยิง
ตายแล้วตายแล้ว
ยิงยังไงเนี่ย หามาที่ไม่เจอด้วย
มา ระเบียงระเบียงมา
ระเบียงไปให้ท่านยิงอ่ะ
เออ
เอาไง
ไปเล่นหน่วยกับ
ไหนก่อนนะ
ไอเอ็นทีก่อนไป